ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok Begins กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนของแฟชั่น costume ของตัวละคร ว่าแฟชั่นเราควรที่จะต้องใส่ดีไหม ช่วยเพิ่มอะไรหรือเปล่า แล้วก็จะมาแนะนำวิธีการหาคูปองและก็เพชรด้วยนะครับ ด้วยการอัปเกรดระดับค่าผจญภัย ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเอง ร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Tower of Fantasy Ragnarok Tactics ทู Genshin Impact Ragnarok X Next Generation Ni no Kuni Cross Worlds และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าอยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้าง ก็สามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูในส่วนของชุด costume กันก่อนดีกว่านะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่แถบเมนูด้านบนนะครับ แล้วก็เลือก gacha shop ชุด costume เนี่ยก็จะบวกค่า status ให้เราด้วยนะครับ อย่างในส่วนหัวอันเนี้ยเขาก็จะบวก Max เอช พี ให้เราก็จะเพิ่มเลือด บางอันอาจจะเพิ่มเยอะ บางอันอาจจะเพิ่มน้อย แล้วแต่อันนั้นๆนะครับอ่ะอย่างหมวกผึ้งเนี่ยจะบวกแค่ สามร้อย อย่างอันนี้ก็ สามร้อย นะครับ ส่วนถ้าเป็นหมวกอันนี้ก็จะบวก Max เอช พี ให้ถึง หกร้อย กันเลยทีเดียว จริงๆมันก็จะมีระดับ แต่ในช่วง ซี บี ที แบบเนี้ยของราคาจะเท่ากันนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยก็จะบวกให้ สองร้อย หรืออย่างถ้าเป็นขอบสีธรรมดานะครับ จะบวกให้ หนึ่งร้อย เนี่ยพวกนี้ฮะจะบวกให้ หนึ่งร้อย สีเขียวบวก สองร้อย สีฟ้าบวก สามร้อย สีม่วงบวก สี่ร้อย เนาะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเป็นสีส้มเนี่ยจะบวกถึง หกร้อย ด้วยกัน และไม่ใช่มีแค่นี้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ลงมาข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีเป็นบวก เอช พี ให้ด้วยนะ ถ้าเป็นแบบ full แบบหัวนะครับ ก็จะบวกให้ทั้ง Max เอช พี Max เอช พี และก็มีความแม่นยำบวกให้ด้วยนะ จะบวกให้ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ ส่วนถ้าเป็นระดับสีม่วงนะครับ ก็จะบวกเปอร์เซ็นต์ให้น้อยลงมา ก็แน่นอนนะครับ อยู่ที่ระดับสี ถ้าไม่มีสียิ่งบวกน้อยเข้าไปอีกนะครับ และต่อมานะครับ ถ้าเป็นในส่วนของชุด ชุดนี้ก็จะบวกค่า status ให้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชุดธรรมดาก่อน ชุดธรรมดาเนี่ยจะบวกเป็นพลังป้องกันนะครับ สิบห้า ทั้งป้องกันเวทและพลังป้องกันกายภาพ ส่วนถ้าเป็นสีเขียวนะครับ ก็จะบวกให้ สามสิบ และถ้าเป็นสีฟ้านะครับ ก็จะบวกให้ถึง สี่สิบห้า ส่วนสีม่วงบวกให้ หกสิบ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสีส้มจะบวกให้ถึง เก้าสิบ ด้วยกัน โอ้โห เรียกได้ว่ายังไงเราก็ต้องใส่นะครับ สีส้มในช่วง ซี บี ที นะ งั้นจะถึกไม่พอนะครับ และถ้าเป็นในส่วนของปีก ผมเนี่ยพลาดนะครับ ซื้อปีกสีม่วงมา จริงๆต้องซื้อปีกสีส้มนะครับ เขาก็จะบวก movement speed ให้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่พลาดครับ <laughs> ลืมดูว่ามันบวก off บวก status ให้ด้วยนะครับผม และในส่วนของหาง หางเนี่ยถ้าจะเอาแบบบวกค่า status สูงๆ เขาก็จะมีบวก attack rate สีส้มเนี่ยจะบวกให้ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้าเป็นสีม่วงนะฮะจะบวกให้ สามเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ส่วนพวกอาวุธเนี่ยยังไม่มีนะครับผม เมื่อเราเห็นค่า status ของชุด costume แบบนี้แล้วนะครับ ฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยนะ เราควรที่ต้องมีชุด costume ใส่ เพราะเป็นส่วนสำคัญมากค่า status ของเขาเนี่ยได้ค่อนข้างยาก ต่อมานะครับมาพูดถึงวิธีการหาตั๋ว costume กันต่อ แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อกันด้วยเพชรเนาะ ก่อนอื่นเราก็เข้ามาดูที่เมนูเพชรนะครับ แบบนี้ การที่เราจะได้ตั๋วมาเนี่ยเราต้องใช้ หนึ่งร้อย เพชร จะได้ ห้าร้อย ตั๋วด้วยกันนะ ถ้าอยากได้ costume ใส่นะครับก็ซื้อไป สอง ครั้ง จะได้ตั๋ว costume หนึ่ง พัน ซึ่งเพชรเนี่ยนอกจากซื้อตั๋ว costume แล้วนะครับยังมาซื้อในส่วนของอื่นๆได้ด้วย ก็จะมีทั้งซื้อ stamina นะครับจากตรงนี้อ่าใช้ หนึ่งร้อย เพชรนะครับก็สามารถซื้อ stamina ได้ ห้าร้อย recover ห้าร้อย stamina นะครับมีซื้อโอลินะครับสิบเม็ดใช้ ห้าสิบ เพชร อีลูก็เช็คเช่นเดียวกันนะครับมีสกอร์โมลามีตั๋วลง dungeon นะครับแบบทีม แล้วก็จะมีพวกน้ำยานะครับ ก็จะมีหินรีค่า status ที่เราอัพไป มีรีค่า job skill นะครับที่เราอัพไป ก็ราคาตามนี้เลยครับ หรือว่าจะเป็น Adventure Battle Skill นะครับ ก็สามารถ reset ได้เช่นกัน หรือว่าเราจะเพิ่มให้เราเนี่ยสามารถสร้างตัวละครเพิ่มเติมได้นะครับ เราก็สามารถซื้อได้ด้วย ห้าร้อย เพชรนะครับ ขยายกระเป๋าก็มีขายนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นที่ชุบชีวิตนะ แล้วก็จะมีอันล่างนะครับ เป็นพวกผงเปลี่ยนสี แล้วก็อื่นๆเนาะ ต่อมานะครับสำหรับวิธีการหาเพชรในช่วง ซี บี ที แบบนี้นะครับ เราจะหาได้จากกิจกรรมอีเวนต์เท่านั้นนะครับ ก็จะมี login ซึ่งการ login เนี่ยเขาจะ reset ตอนช่วงบ่ายสองนะครับผม reset วันตอนบ่ายสอง อันนี้เราก็จะได้รับเพชรทุกๆวันนะครับ วันละ ห้าร้อย ห้าร้อย ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการผ่านบท ผ่านบทเนี่ยเราจะได้เป็นตั๋ว costume นะครับมา ที่เห็นผมซื้อไปสองอันน่ะ เพราะผมทำภารกิจหลักนะครับ ผ่านไปแล้วผมก็เลยได้รับตั๋วมา อย่างตอนนี้ผมอยู่ที่บท อี พี สิบสอง ก็ได้รับตั๋วมาอีกนะครับ อันอื่นมันจะเป็นพวกที่ชุบชีวิตเนาะ แล้วก็เงิน มีแจกอีกไหมก็มีแจกตอนบทที่ สิบเจ็ด แล้วก็บทที่ ยี่สิบสอง นะครับ บทที่ ยี่สิบเจ็ด ก็มี บทที่ สามสิบเอ็ด ก็มีนะครับ สามสิบห้า ก็มี ราวๆนั้นนะครับนอกจากนี้นะฮะก็ยังมีในส่วนของการเพิ่มเลเวลของ Adventure หรือค่าความสำเร็จ อันนี้ก็จะได้รับเช่นกันนะ ค่าความสำเร็จอยู่ไหน อยู่ตรงนี้เลยนะครับ กดเข้ามานี่ Adventure นะ เขาจะให้เราเก็บเลเวลตรงนี้ให้ขึ้นถึงตามที่เขากำหนด เลเวลได้จากอะไร ปลดล็อก mission ต่างๆนะครับ เลเวลถึง จากนั้นเนี่ยเราก็มากดบวกบวกบวกตรงนี้นะครับ เราก็จะได้รับ อี พี แล้วมากน้อยแล้วแต่ mission นั้นๆนะ ส่วนใหญ่ถ้าเราเล่นไปเรื่อยเนี่ยเขาก็จะปลดล็อกให้นะครับ เงินถึงอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเรามีอุปกรณ์ที่เรายังไม่มีเนี่ยเราก็สามารถมารับค่า อี พี ได้เช่นกัน เป็นการว่าเรามีอุปกรณ์ครั้งแรกนะครับ อี พี มากน้อยแล้วแต่ของชิ้นนั้นๆด้วยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น สิบ อี พี ยี่สิบ อี พี นะครับ เดี๋ยวราวๆนี้ก็อาจจะเหมือน อาร์ โอ เวอร์ชันอื่นๆนะฮะ ใกล้เคียงกัน แต่ต่างกันที่ระบบลูกเล่นเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะมีคุยกับ เอ็น พี ซี ด้วยนะ เนี่ยครับ เจอ เอ็น พี ซี คนไหนไปแล้วบ้าง ทำ quest อะไรไป ก็สามารถมาปลดล็อกได้เช่นกันได้ อี พี เหมือนกัน monster ก็มี อันนี้ผมกดให้ดูก่อนนะฮะ เอ็น พี ซี นะครับ กดไป เรียบร้อยนะครับ ครบ แล้วก็ monster นะฮะตรงนี้ ราวๆนี้เลยครับ บางอันบางตัวเนี่ยอาจจะต้องฆ่าให้ถึงตามจำนวนด้วยนะครับ ถ้าเราอยากได้ อี พี มากขึ้นและมีการ์ดนะครับ ถ้าเราได้การ์ดก็มาทำการปลดล็อกตรงนี้ แฟชั่นก็เช่นกันนะ ส่วนแฟชั่นเนี่ยจะได้ค่า status เพิ่มเติมด้วยนะครับ มีในส่วนของอาหาร อ่า มีเฟอร์นิเจอร์บ้าน มีเตียงระบบบ้านเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงกันเนาะ ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลสิบห้านะครับ หลังจากที่เลเวลสิบห้าก็มารับนี่เลยครับ เห็นไหม เพชรก็จะปลดล็อกนะครับ ถามว่าแจกเยอะไหม ตรงนี้ก็น่าจะได้เยอะอยู่พอสมควรนะ จากถึงเลเวลสี่สิบห้านะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีระดับของนักผจญภัยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในระดับ I ก็ต้องไปเลื่อนขั้นนะครับ ให้เป็นระดับ H ระดับ G นะครับ ระดับ F ระดับ E ซึ่งในส่วนของการเลื่อนขั้นเนี่ยทำยังไง เราต้องทำ quest สีเขียวนะครับ เพื่อเพิ่มระดับ quest สีเขียวเนี่ยก็จะแยกเป็น quest ต่างๆนะครับ ก็จะมีพวก quest บ้าน quest นักผจญภัยนะครับในการอัปเกรด rank ในส่วนนี้ก็อาจจะเหมือน Eternal เลยนะครับ อืม ก็กดไปทำ quest quest ขึ้นสู่ระดับ H ฆ่า monster ห้าสิบตัวธาตุไฟด้วย เอาน้ำไปกิน ตีห้าสิบตัวครับผม ไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะ จิ้งเหลนไฟ อ่ะห้าสิบตัวนะครับ เรียบร้อย มาส่ง quest ปึ้ม ส่ง quest เรียบร้อยนะครับ ขึ้นสู่ระดับ H แล้ว นี่หลังจากที่เรากลับมาส่ง เราก็จะได้ค่า status เพิ่มเติมด้วยนะ พวกนี้มีผลหมดนะครับ แล้วก็การที่เราจะทำ quest เขียวขึ้นระดับต่อไปได้เนี่ย เลเวลต้องถึงตามที่เขากำหนดก่อนด้วยนะครับผม งั้นเราก็จะไม่สามารถทำ quest ขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้นได้ นี่แหละครับก็คือการหาเพชรนะฮะจากช่วง ซี วี ที ส่วนเพชรและตั๋วของเราเนี่ย มันยังไม่ขึ้นตรงนี้ทำยังไง ก็ให้เราเนี่ยมารับที่จดหมายนะครับ <laughs> ของจะอยู่ในจดหมายนะครับผม นี่เลยครับผมกดรับมา เห็นไหมผมกดรับมานะครับ เพชรพันหกคูปองอีก อือหือ แบบนี้ก็ได้เวลาช็อปแล้วสินะ กดเข้าที่กาชาเลยครับ ผมต้องการในส่วนของชุด ดูก่อนนะครับว่าจะเอาชุดไหนใส่ดี เราสามารถลองชุดได้นะ อันนี้ แน่นอนว่าต้องเน้นสีส้มนะครับ สีส้มเดี๋ยวดูก่อนว่ามีสีส้มอันไหนบ้าง รู้สึกว่าสีส้มเนี่ยจะมีแค่สองชุดนะ ชุดนี้กับชุดนี้ แม่ชุดเจ้าบ่าวเลยนะฮะ แล้วถ้าส่วนหัวล่ะ ส่วนหัวมีบูกับนี่ อืม งั้นเดี๋ยวผมเลือกเป็น ชุดนี้แล้วกันเนาะ ซื้อมาครับเรียบร้อย ซื้อเสร็จก็กดเข้าไปที่กระเป๋าของเรานะแล้วก็กดในส่วนที่เราจะทำการใส่ด้วยนะครับ เห็นไหมตัวละครก็จะถึกขึ้นแล้ว แล้วก็ส่วนร้านค้าเพชรนะครับ ผมก็ต้องซื้ออีกสองชิ้น เพื่อที่จะเอาตัว costume โอเคนะครับ ตัว costume นี่มาอีกแล้วนะครับ หนึ่งพัน ก็เข้าที่กาชา costume นะฮะ แล้วก็เลือกแบบหัวแบบปิดหมด ดูก่อนว่าเราจะเอาไหน อ่ะอันนี้แล้วกัน โอ้อย่างเท่ มีชุดใส่นะครับ มีหัวใส่ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นใส่หมดแล้วนะครับเดี๋ยวอาวุธไม่มี <laughs> ก็สำหรับ part นี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับมาแนะนำแนวทางวิธีการหาที่รี status หาเพชรแล้วก็การอัปเกรดเลเวลของนักผจญภัยนะครับในช่วง ซี พี ที หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับแฟชั่นน่ารักเกินนะฮะ